สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุภูสุคนครับ เช่นเคยครับ ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่เป็นพ่อครัวติ
จ้า
มาใหม่หรือจังได
แม่นจ้ะมาใหม่จ้ะ
เริ่มงานเมื่อไหร่
มื้อนี้จ้ะ
เพิ่งมาเริ่มแม่นบ่โอ้ยพอดีผมมาท่วมผู้แรกเลย
แม่น
เอาละบาทนี่ สัมผัสก่อนเลยบัดนี้ ผู้ใดผ่านช่องผมนี่ดังหมดทุกคนเด้
อ๋อ
<laughs> ไปจังไดมาจังไดครับคือได้มาเป็นแม่ครัวหรือจังได
เห็นสอแล้วลงในไอ้เนี่ยจ้ะ
อืม
ลงในก็เลย โทรมาหาเรา
ครับ
ว่าแม่นสิเป็นเดือนเกือบเดือนแล้วมั้งเรายังค่อยโทรไปื
อ ม
ถาม
ครับ ไม่ใช่บ้านอยู่ไสครับเนี่ย
อยู่กุดลังจ้ะสารคาม
อ๋ออยู่บ้านแถวบ้านกุลังนี่บ่
แม่นจ้ะ
บ้านกุลังเลยบ่ครับเนี่ย
บ่จ้ะอยู่บ้านนาโพจ้ะ
โอ้หน้าโพมันสิเลยไปอีกเด้เนาะ
แม่นจ้ะตำบลนาโพ
เป็นแม่นบ่เลยไปทางบ่ ตำบลหน้าโพ มันตรงขึ้นไปเลยเนาะครับ
แม่นจ้ะไปเส้นเนี่ยเส้นหนองเขื่อนน่ะแล้วก็เลี้ยวตรงไปเลย ก็ผ่านน่ะก็ผ่านบ้านหนูเลย
อืม ครับมาเริ่มงานมื้อนี้มื้อแรกเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ใหม่ๆซิ่งๆเจิม
แกงเขียวหวาน
ประเดิมงานแรกเลยเนาะ
จ้ะ
อืม แกงเขียวหวานไก่บ่ครับใส่ไก่บ่
แกงเขียวหวานไก่จ้ะมื้อแลงก็สิพะแนงหมู
อืม
ได้ยินเพิ่นว่า
อ๋อมื้อแลง
เห็นพ่อกานต์ชัยเพิ่นจะเอาหมูมาให้
ครับครับ
เฮ็ดพะแนงมั้ง
อืม เมนูนี่เราคิดเองหรือว่าเพิ่นคิดไว้ให้ครับ
เพิ่นคิดไว้ให้จ้ะ
เพิ่นคิดไว้ให้แม่นบ่ให้เราเฮ็ดหรือว่า
แม่นจ้ะ
เราต้องไปจ่ายตลาดเองบ่ครับเนี่ยหรือว่าเพิ่นจ่ายมาให้
บ่รู้คือกันจ้ะ
ห
เพิ่นยังบ่บอก
รือต้องมาศึกษาก่อนแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
มามื้อแลงบ่
แม่นแม่นครับ
อืม สัมภาษณ์ก่อนหมู่เลยเด้นี่ เจิม
เอาเลยครับได้ครับ
อืม อืม เวลามาทำงานนี่คือไปกลับหรือว่าพักอยู่นี่ครับ
พักอยู่นี่จ้ะ
พักอยู่นี่เพิ่นให้พักอยู่ไสครับ
ห้องนั่นน่ะห้องสุดท้าย
อ๋อห้องสุดท้ายอ๋อเออก็อยู่นี่ก็สบายอยู่ดอกครับบ่
จ้ะ แม่น
ม่วนดีเดี๋ยวลูกๆก็ตื่นเดี๋ยวก็เฮฮาแล้วก็แซวๆตอนช่วงนี้ก็สิเงียบๆจักหน่อย
อืม จ้ะ
ครับ คิดว่าอยู่ยาวบ่ครับเนี่ย
ต้องลองเบิ่งไปเรื่อยๆอะ
ไปเบิ่ง
น่าจะอยู่ยาวอยู่ดอก
แต่ว่าคอนเซปต์ของสาวน้อยนี่ จะถามก่อนว่าอยู่ยาวไหม
จ้ะ
ทุกคนก็สิตอบว่าอยู่ยาว แต่ step ต่อไปก็คือ step แรกก็คือต้องอยู่ให้ได้ก่อน
จ้ะแม่น <laughs> แต่มันก็บ่มีหนักบ่น่าสิยากมั้ง
บ่มีหยังดอกครับบ่มีหยังดอกม่วนต่ออยู่นี่อยู่กันแบบครอบครัวม่วนๆลูกๆก็เฮฮาปาร์ตี้
จ้ะ
ครับ สัพเพเหระเดี๋ยวก็แซวๆออกมาแล้ว ตรงนี้ก็กำลังนอนอยู่
เออ
อืม
แต่ส่วนมากหนูก็เฮ็ดแต่กับข้าวอีสาน
มี
แต่ว่าอันนี้ก็เฮ็ดได้อยู่ แต่ว่าก็บ่ค่อยกินนะ
อ๋อ
กับพวกกะทิจั่งซี้บ่ค่อยกิน
อืมก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าคือบ่ค่อยมักปานใดแม่นบ่
แม่นจ้ะบ่ค่อยมักกิน
ครับ
แต่ว่าก็เฮ็ดได้อยู่
อืม
พะแนง แกงเขียวหวาน ผัดกะเพรา ต้มยำจั่งซี้
อ๋อครับเคยเปิดร้านมาก่อนบ่ครับหรือจั่งใดหรือบ่เคย
บ่เคยจ้ะ แต่เคยเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหาร
อ๋อเคยมีประสบการณ์ร้านอาหารมาก่อนเนาะ อยู่ทางไหนครับเฮ็ดงานอยู่ทางใด
อยู่กรุงเทพจ้ะ
อ๋ออยู่ในกรุงเทพบ่ครับ
อยู่ในร้านอาหารในห้าง
ร้านอาหารในห้างเป็นพวกไอ้ หยังก็เขาเอิ้นแหม โซนอาหารแม่นบ่อยู่ในโซนอาหารแม่นบ่
แม่นจ้ะอยู่ในโซนอาหารแบบร้านใหญ่ใหญ่เลย
อ๋อ ครับครับครับ อืม คุณพี่ชื่อหยังครับนี่เอิ้นคุณพี่ดีกว่าเนาะ
เอมมี่จ้ะ
ชื่อเอมมี่โอ้ยชื่อคือน้องเอมมี่เลยว่ะ
ค่ะ
หมอลำใหม่ก็เอมมี่คือกันอันนี้ก็เอมมี่คือกันครับ
เห็นอยู่หนูก็เป็น FC สาวน้อยคือกัน
เห็นน้องเอมมี่บ่ครับ
เห็นอยู่ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เป็น FC สาวน้อยคือกัน
จ้ะ
อยากมาอยู่บ่ครับนี่หรือ
ก็อยากมาอยู่จ้ะ
แม่นบ่ ถ้าเผื่อ เพิ่นบอกว่าให้อยู่นี่หรือว่า ให้จั่งใดอาจจะได้เดินสาย
ไป อ๋อ ไปนำงานจ้ะ
ฮะ
ต้องไปนำงานจ้ะ
โอ้คือเตรียมพร้อมแล้วบ่คือไปนำงานแม่นบ่อ๋อครับครับ
จ้ะ แม่น
เตรียมพร้อมบ่นี่ สภาพร่างกายเมื่อยแต่เดะไปออกงานนี่
จ้ะ
แต่ว่าเราก็มีเวลาพักผ่อนอยู่หรอกว่าแต่ว่ามันหั้ง
จ้ะ
คือแต่ละสถานที่มันก็แตกต่างกันไปครับ
แม่น
ต้องเตรียมสภาพร่างกายดีแต่ว่าเพราะว่าผมเคยไปทัวร์มาแล้วผม บ่ไหว <laughs> แต่ว่านักดนตรีมันคือว่าล่ะว่ามันเล่นสอดแจ้งเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ อืม ช่วงนี้ก็เฮ็ดอยู่นี่ไปก่อน
จ้ะ
พร้อมก็เดินทาง แกงเขียวหวานไก่เริ่มงานมื้อแรก ก็คือ มานี่คือบ่ได้ติดภาระทางบ้านอิหยังแม่นบ่ครับหรือ
บ่มีจ้ะ
อืม บางเทื่อห่าเทื่อมีได้ผู้เฒ่าเลี้ยงอิหยังอยู่บ้านจั่งซี้แหม
อ๋อ บ่จ้ะ
อืม อืม ไหวบ่พี่ผู้เดียวแขนๆไหวบ่คิดว่าไหวบ่
<chuckles> น่าจะไหวอยู่จ้ะ
อืม ต้องลองเนาะต้องลองเนาะ
แม่นจ้ะ มันต้องลอง
อืม ไม่ลองก็ไม่รู้เนาะ อืม
แต่ก็บ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อปานนั้นดอก
บ่ครับเฮ็ดเฉพาะช่วง
จ้ะ
ไอ้ถ้าช่วงเดินสายก็ เฮ็ดช่วงอาหารค่ำไหมเฮ็ดแลงเฮ็ดแล้วแล้วก็จบคือเราเฮ็ดใส่หม้อไว้ที่เหลือเพิ่นก็ตักกินเอง
จ้ะ เฮ็ดแต่ยามแลง จ้ะ
ครับประมาณนี้ ใช่ล่ะ
ไปทางในเฮียนเราตรงนี้
จังได๋ก่อน
เอาอ๋อสวัสดีค่ะอาจารย์โอ
สวัสดีครับอีกรอบครับ
มา บ่ให้สุ่มให้เสียงเนาะ
ลอยมาแต่ย่ำใดซะดิ
ลอยมาแต่ย่ำใด เมียนฟองเป็นหยังมาอย่างนี่
นี่เราเห็นเพิ่นนั่งอยู่ก็เลยว่าถามมาถามมึง้
โอ แม่ครัวไหม แม่ครัวไหม
ครับ
เพิ่นมาแล้วเพิ่นสิมาเฮ็ดแนวกินให้ลูกวงเอากินนี่ล่ะผู้นี่ล่ะบ้านเพิ่นอยู่นี่อยู่กุดลังนี่แหมใกล้ๆเฮานี่ล่ะ
ครับครับ
ไปสัมภาษณ์เราบ่ได้เห็นบ่
สัมภาษณ์แล้วได้ประมาณหนึ่ง
สัมภาษณ์เราและติประมาณนึง
ประมาณหนึ่ง
โอ้
ก็เลยหาหมู่เว้าอีกก็เลยไปลากแขนเจ้ามาซะเด้อนี่ ความหมาย
สิสัมภาษณ์เราแต่ว่าเวลาเขียนข่อยมา
พอได้มีหมู่เว้านะ
ก็สิมื้อนี้ก็สิลองให้เราเฮ็ดแนวกินล่ะก็ให้เรามาเรียนรู้ระบบงานว่าเป็นจังใดจังใด
แล้วกับ
ถามมาเรียงไปวงนี่ หนูบ่รู้เพราะหนูบ่เคยไปต้องถามแม่นุ่ย ก็เลยสิให้เราเรียนรู้จากแม่นุ่ยหนูก็สิช่วงนี้หนูก็สิมาเบิ่งซอยซื่อๆมาเบิ่งซอยเรา
ครับ มาเทศงานเนาะ
จ้ามาบอกเราว่าเป็นจังใดจังใด
ประมาณนี้
เฮ็ดหยังนั่น เอาคือกินเจ
เช้านี้ เขียวหวาน
ตอนนี้สิแกงเขียวหวาน สิแกงเขียวหวานทำมาซิมฝีมือแม่ครัวใหม่เด้อ
โอ้ยผมถ่ายอยู่เด้นี่ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ บ่ทันได้เริ่มเจ้เฮ็ดจังได
เนี่ยจักโมงแล้วเนี่ย
8 โมงกว่า9 โมง 9 โมง
เก้าโมง
9 โมงแล้วประมาณ10 โมงพุ่นละ ช่วงนี้ก็บ่มีหยังก็เห็นเรื่องรีแลกซ์ค่ะเพราะว่าของเราก็เตรียมแล้วแล้วแม่นุ่ยก็นึ่งข้าวนึ่งหยังแล้วเรียบร้อยแล้ว
ก็สิกินบัดนี้เที่ยงตอนเที่ยงไอ้สิตื่นมากิน
แม่นครับช่วงนี้ก็
เด็กน้อยสิกิน 11:45คันเขา
เงียบๆ
จ้ะ
ทายลงผู้ใดทันก็ทันผู้ใดบ่ทันก็ได้สดแต่น้ำ
หมดแล้วแล้วไปใช่ไหม
บ่ได้ฮอดบ่ายโมง
เขาต้องตักให้เขาบ่หรือว่าเขาตักเอง
บ่ใช่เราตักเอง
อ๋อ
เราตักเอง เอาหยัง
ครับฝากพี่น้องติดตาม
อืม
ถ้าเถื่อแบบว่าต่อไปให้เราเปิดช่องของเราเลยเนาะ สนอกว่า
อยู่ยาว
อยู่ อยู่ถามแล้ว
มา
อยู่ยาวบ่ครับ อยู่ยาวบ่
<laughs> เอาแล้วคือว่าตอบห่วยอย่าให้คนได้หาแม่ครัวไปเด้อมันนั่งหายากอยู่
อยู่ยาวจ้ะน่าจะยาว
เออ น่าจะยาวแต่ก่อนที่จะอยู่ยาว
ก่อนที่จะอยู่ยาวต้องอยู่ให้ได้ก่อน
นี่คอนเซ็ปต์ของสาวหน่อยครับ
ว่าเสียงของสาวหน่อยก่อนที่จะอยู่ยาวต้องอยู่ให้ได้ก่อน
ครับประมาณนี้ครับเอาว่าพี่น้องติดตามครับนี่แหละแม่ครัวคนใหม่ของเราพี่เอมมี่ครับผม ฝากไว้ครับสวัสดีครับ
มีไปซุ่ม